วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแพรกตะคร้อ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ซึ่งเป็นการทรงงานติดตามความก้าวหน้าโรงเรียนแห่งนี้ครั้งที่ห้าปัจจุบันจัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก มีครูตชดสิบนาย ครูคู่พัฒนาหนึ่งคน ครูอนุบาลสองคน และมีนักเรียน สองร้อยแปดสิบสอง คน ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง นักเรียนที่มีภาวะน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์และภาวะเตี้ย แก้ไขโดยให้รับประทานไข่ไก่และดื่มนมวันละสองแก้ว พร้อมให้ความรู้ผู้ปกครองเรื่องการประกอบอาหารให้ครบห้าหมู่ ด้านคุณภาพน้ำดื่มผ่านเกณฑ์มาตรฐานมีน้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอ มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ สิบเก้า คน ศึกษาในสถานศึกษาต่างๆ แปด คน เช่น สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ในการนี้ทรงซักถามถึงการวางแผนการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพ โดยพระราชทานคำแนะนำให้ค้นคว้าหาความรู้ และพระราชทานกำลังใจให้นักเรียนได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน พร้อมกับมีพระราชดำรัสชื่นชมชมรมศิษย์เก่าที่ได้ร่วมพัฒนาโรงเรียน และทำกิจกรรมร่วมกับนักเรียนเป็นตัวอย่างที่ดีกับนักเรียนรุ่นต่อไป โอกาสนี้ทอดพระเนตรการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งวิชาภาษาไทย เรื่องแม่เกย ซึ่งใช้สื่อการเรียนการสอนเพื่อใช้เพื่อช่วยให้นักเรียนอ่านได้คล่องมากขึ้น ด้านกิจกรรมห้องสมุด มีนักเรียนเป็นบรรณารักษ์น้อย ทำหน้าที่ลงทะเบียนหนังสือให้บริการยืมคืนหนังสือรวมทั้งจัดกิจกรรมรักการอ่าน ส่งเสริมให้นักเรียนทำบันทึกสรุปเนื้อเรื่องหนังสือที่ได้อ่านลงในใบงาน โดยจะมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ที่อ่านหนังสือมากที่สุด กิจกรรมสหกรณ์ได้เปิดให้ชุมชนเข้าศึกษาดูงานสี่ครั้ง อีกทั้งได้รับการสนับสนุนจากสหกรณ์จังหวัด นำนักเรียนศึกษาดูงานที่อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร เรียนรู้การทำปุ๋ยหมัก นำมาปฏิบัติใช้ในโรงเรียนและศึกษาดูงานที่สหกรณ์การเกษตรท่ายาง เรียนรู้การรวบรวมผลผลิตกล้วยหอมทอง ส่งจำหน่ายในประเทศและต่างประเทศ ส่วนสุขศาลาพระราชทาน โรงเรียนแพรกตะคร้อ ได้รับการรับรองมาตรฐานการให้บริการสาธารณสุข บริการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลหัวหิน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้บริการดูแลสุขภาพอนามัยเด็กนักเรียนและคนในชุมชน จำนวน เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน โอกาสนี้มีพระราชดำริให้คำแนะนำการป้องกันโรคมาลาเรีย เช่นเดียวกับโรงเรียนอื่นๆในพื้นที่ จากนั้นทอดพระเนตรการสาธิตทำเค้กกล้วยน้ำว้านึ่งของนักเรียน เพื่อแปรรูปอาหาร แก้ไขปัญหานักเรียนไม่ชอบรับประทานกล้วยสด อีกทั้งมีการทำกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ และกล้วยกรอบด้วย ส่วนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแพรกตะเคอได้รวมกลุ่มทำขนุนกรอบ กล้วยกรอบ จำหน่ายในร้านค้าโรงเรียนและสหกรณ์ชุมชน ในการนี้มีพระราชดำรัสชื่นชมการบรรจุหีบห่อที่สะอาดน่ารับประทาน นอกจากนี้ยังมีกลุ่มภูมิปัญญาท้องถิ่น มาสอนนักเรียนทอผ้าพื้นเมือง เพื่อนำมาตัดเป็นย่ามส่งจำหน่ายในพื้นที่เป็นรายได้เสริมในครัวเรือน ด้านโครงการอาหารเพื่อโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ได้มีพระราชดำริให้เลี้ยงไก่ไข่เพิ่ม เนื่องจากต้องเสริมอาหารโปรตีนให้แก่นักเรียน โดยโรงเรียนได้ขยายพื้นที่ปลูกถั่วเมล็ดแห้งเพิ่มเติม และยังมีการจัดตั้งศูนย์บริการความรู้เศรษฐกิจพอเพียง โดยได้รับรางวัลกลุ่มยุวเกษตรดีเด่นระดับจังหวัด ปีที่ผ่านมามีประชาชนเข้าศึกษาดูงานจำนวน ห้า ครั้ง รวม สองร้อย คน ในด้านการปลูกพืชผัก โดยเฉพาะกล้วยน้ำว้าพันธุ์ปากช่อง การเลี้ยงไก่ สุกร และปลาดุกในบ่อซีเมนต์ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาท แก่หน่วยงานที่ได้ร่วมมือกันส่งเสริมพัฒนาโรงเรียนและชุมชน เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานให้ก้าวหน้าต่อไป
เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นแล้วก็คิดว่ามีเรื่องอะไรก็ได้ปรึกษาหารือกันได้ ว่าทุกๆหน่วยงานในอันนี้ก็ได้เข้า ช่วยเหลือร่วมกัน โดยทางที่ โรงเรียนตชดก็เป็นศูนย์กลางก็ ในการที่ว่า หน่วยงานต่างๆก็มาพบปะกันแล้วก็ให้ ประชาชนราษฎรก็มาได้เข้าเป็นที่ที่ คนเข้าถึงได้แล้วก็ได้ แนวทางไป ประกอบอาชีพที่จะ ดูแลตนเองครอบครัวโรงเรียนก็ให้ความรู้ที่ ดีที่มีประโยชน์ให้กับนักเรียนทั้งการอ่านเขียนแล้วก็การ ทำการงานอาชีพต่างๆแล้วก็ต่อไปใน เบื้องหน้าก็ นักเรียนเหล่านี้ก็จะได้มาช่วยกัน ดูแล ชุมชน ได้อย่างดีต่อไป ในอนาคต